สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วารุณีพาทุกคนมากินก๋วยจั๊บเหมือนเดิม แต่วันนี้ ก๋วยจั๊บหมูค่ะ หมูล้วนๆเลย หมูล้วนๆค่ะวันนี้ ใส่พริกแค่ช้อนเดียวก็พอค่ะ เผ็ดค่ะ เผ็ด มันเผ็ดมันจะกินไม่ได้ วันนี้วารุณีมากับ เพื่อนใหม่ ดูเพื่อนใหม่วารุณีนะ อันนี้ทุกคนเต็มร้านนะคะ เพื่อนใหม่วารุณี ทุกคนลุ้นใช่ไหมว่าพิมพิไลผมจะสีอะไรเมื่อคืน เห็นสีผมแล้วใช่ไหมทุกคน เพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่ของเรา โอ้ยจับ ร้อนค่ะทุกคนเป่าก่อนนะ โอ้โหวันนี้พิมพิไล บ่ฮ้อน พัดลมไม่ถึงทุกคนใจจะขาด เพิ่นมีอันทั้งเทิงเหรอ เราก็เลยไป หมุนของเพิ่นมาจักหน่อยฮ้อน อย่าเพิ่งหิวกับวารุณีนะ มันร้อนค่ะทุกคน อากาศร้อนๆนะยังพิมพิไลก็จะพาแต่วารุณีมากินของร้อนๆ ชิมก่อนค่ะชิมก่อน ใส่พริกครึ่ง ใส่พริกนิดนึง ใส่พริกนิดนึง เพราะว่า ใส่เยอะแล้วกินไม่ได้มันพิมพิไลกิน เมื่อวานพิมพิไลบอกอยากกินเผ็ดๆอากาศร้อนๆอยากกินเผ็ดๆพิมพิไลก็เลย ใส่พริกไปเยอะ มันร้อนนะทุกคนเนาะ อร่อยมากค่ะ แล้วหลายคนก็ไปทำกินเองได้นะคะที่บ้าน ก๋วยจั๊บ แบบสำเร็จก็มีนะทุกวันนี้นะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมวารุณีกินก๋วยจั๊บ มากินก๋วยจั๊บกับวารุณีนะคะ สำหรับวันนี้วารุณีขอตัวนะคะ ขอกินก๋วยจั๊บก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ